หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับ ในโอกาสปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านพบกับความสุข มีโชค มีลาภ ได้โชค ได้ลาภ ตามเหตุตามปัจจัย ตามบุญตามกุศลที่ได้กระทำที่ได้สะสมกันไว้ทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ราศีที่จะโชคดี มีลาภดี ได้โชคใหญ่ลาภใหญ่ ได้แก่ ราศีพิจิก ซึ่งในช่วงเวลานี้ ชาวราศีพิจิกจะเป็นราศีที่มีโชคชะตา มีโชควาสนา มีโชคลาภที่ดี จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีสภาวะ มีสถานะทางการเงินที่ดี หมุนเวียนคล่องตัวตามที่คาดหวัง จะมีรายได้ รายรับ ได้ดอกเบี้ย ดอกผล ผลกำไรมากมายในกรณีที่ต้องเผชิญกับปัญหา ก็จะสามารถบริหารและดำเนินการสิ่งต่างๆได้อย่างเด็ดขาด ทำให้มีกิน มีใช้ ไม่ทุกข์ ไม่ร้อน ไม่เคร่ง ไม่เครียด รวมไปถึงจะได้รับมิตรภาพที่ดี ความปรารถนาดีจากคนโดยรอบตัวรอบกาย และจะได้รับรางวัล เงินรางวัล ของขวัญของรางวัล จากความสำเร็จที่ตนทำอีกด้วยและถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวาง มาขวางกั้น มาตัดรอน ประกอบกับมีบุญกุศล กุศลกรรม เป็นเหตุเป็นปัจจัย ช่วยส่งเสริม สนับสนุน หนุนนำ ถึงวาระ ถึงเวลา ถึงโอกาสที่เหมาะที่ควร ที่เหมาะสมก็จะทำให้มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังสมปรารถนา มีโอกาสที่จะมีโชคดี มีลาภดี ได้โชคใหญ่ ได้ลาภใหญ่ สำหรับในส่วนของการเสี่ยงโชค โชคลาภ ลาภลอยนั้นนะครับ จะมีโอกาสมีโชค มีลาภ ได้โชค ได้ลาภ ได้ทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สินเงินทอง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นนะครับ แนะนำว่าควรคิดพิจารณา พินิจพิเคราะห์ไตร่ตรอง อย่างละเอียดรอบคอบ ให้ความสำคัญ สนใจใส่ใจในสิ่งต่างๆ ในเรื่องราวต่างๆ ในรายละเอียดต่างๆ ที่มีความสัมพันธ์กัน หรือมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน ให้มากกว่าปกตินะครับ ก็อาจทำให้มีโอกาสได้รับโอกาสได้เห็นโอกาสในเรื่องของโชคลาภลาภลอยและการเสี่ยงโชคได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะเป็นไปตามบุญตามกรรมตามกุศลที่มีที่ได้กระทำที่ได้สะสมไว้ของใครของมันด้วยนะครับที่สำคัญจะต้องสำรวมควบคุมพัฒนาตนทั้งกาย วาจาใจให้คิดดีพูดดีทำดีสะสมบุญบารมีบุญกุศลให้มากจะต้องสร้างบุญสร้างกุศลโดยไม่หวังผลตอบแทนทำโดยความตั้งใจทำโดยความบริสุทธิ์ใจสิ่งใดก็ตามที่เป็นของเราสิ่งใดที่จะต้องได้เมื่อถึงเวลาเมื่อถึงโอกาสที่เหมาะสมก็ย่อมได้ย่อมมีย่อมเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะครับและเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มโชคเพิ่มลาภเพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆให้มากขึ้นเพิ่มขึ้นในช่วงเวลานี้ในปีนี้แนะนำให้บริจาคเงินให้กับองค์กรสาธารณกุศลมูลนิธิต่างๆหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือดูแลผู้ยากไร้คนยากจนที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวังมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองสมดังใจตามที่ต้องการตามที่ปรารถนาแล้วนอกจากการถือศีลทำบุญทำทานตักบาตรสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิวิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้วแนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทานบริจาคเงินเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลเพิ่มบุญเพิ่มบารมีอะไรที่ได้มาโดยง่ายไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สินก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไปหรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทานสร้างบุญสร้างกุศลแต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ ขออาราธนาบารมีองค์พระคเนศ ประสิทธิ์ประสาทพรอำนวยพร ให้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญมีโชคใหญ่ลาภใหญ่ ทุกท่านทุกผู้ทุกคนเทอญ และเพื่อเป็นการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่ชีวิตสิ่งที่ดีที่สุดหนทางที่ดีที่สุดก็คือการถือศีลการสวดมนต์ภาวนาการนั่งสมาธิเจริญสตินอกจากนี้แนะนำว่าควรหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิดหรือประจำราศีของตนโดยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์และคนราศีสิงห์ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางถวายเนตรซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนโดยลืมพระเนตรหรือดวงตาทั้งสองข้างพระหัตถ์หรือมือประสานกันไว้ที่หน้าตักโดยมือขวา จะซ้อนทับเหลื่อมอยู่บนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์และคนราศีกรกฎซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางห้ามญาติคำว่าญาติจะเป็นคำเดียวกับคำว่าญาติพี่น้ององค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนโดยยกพระหัตถ์หรือมือข้างขวาขึ้นมาเสมออกเพียงข้างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอังคารคนราศีเมษและคนราศีพิจิกซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางไสยญาติซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านอนตะแคงขวาหลับพระเนตรหรือหลับตาพระเศียรหรือศีรษะหนุนหมอนพระหัตถ์หรือมือซ้ายทาบไปตามร่างกายส่วนมือขวาจะวางหงายอยู่ข้างหมอนสำหรับคนที่เกิดวันพุธคนราศีมิถุนหรือเมถุนและคนราศีกันย์ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาทซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะประคองถือบาตรไว้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีคนราศีมีนและคนราศีธนูซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางสมาธิองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างวางหงายซ้อนกันอยู่บนพระเพลาหรือตักโดยมือขวาจะวางทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์คนราศีพฤษภและคนราศีตุลซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางลำพึงซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืนพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะยกประสานขึ้นที่พระอุระหรืออกโดยมือขวาจะวางซ้อนทับบนมือซ้ายสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และคนราศีมังกรซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรกองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิพระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะวางหงายซ้อนกันอยู่บนพระเพลาหรือตักโดยมือขวาวางทับบนมือซ้ายเช่นเดียวกับพระพุทธรูปปางสมาธิแต่ว่าจะมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลมซ้อนทับกันไปเรื่อยๆจนเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนและคนราศีกุมซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าวแนะนำให้ไหว้พระปางป่าเลไลองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งบนก้อนหินเท้าทั้งสองข้างจะวางอยู่บนดอกบัวพระหัตถ์ซ้ายหรือมือซ้ายจะวางคว่ำบนเข่าซ้ายพระหัตถ์ขวาหรือมือขวาจะวางหงายบนเข่าขวาโดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำไว้และมีลิงถือรวงผึ้งถวายนอกจากนี้นะครับเคล็ดลับในการแก้เคล็ดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านต่างๆผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการงานให้ไปทำงานเป็นอาสาสมัครเป็นจิตอาสา ไปออกแรงล้างห้องน้ำขัดส้วมวัด กวาดลานวัด ไปร่วมงาน ไปร่วมทำ ไปร่วมกิจกรรม ไปทำบุญในพิธีล้างป่าช้า เป็นต้น ให้ทำงานใช้แรง เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วถึงจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อตนเอง สำหรับผู้ที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงิน ให้ไปบริจาคเงิน สิ่งของ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เครื่องมือเครื่องใช้ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน บริจาคเงิน ให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ ตามโรงพยาบาล บริจาคโลงศพ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ยากจน เป็นต้น เช่นเดียวกัน หลักการเดียวกัน ก็คือการบริจาคเงิน การให้ทรัพย์สิน เพื่อสังคม เพื่อสาธารณะ เพื่อการกุศล เพื่อคนอื่นก่อน แล้วก็จะทำให้เรามีโอกาส ได้รับเงิน ได้ใช้เงิน เพื่อตนเอง เพื่อประโยชน์ของตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านความรัก ให้บริจาคเงิน ให้แก่เด็กกำพร้า รับเลี้ยงดู ดูแล ส่งเสียค่าใช้จ่าย ให้แก่เด็กกำพร้า ทำสังฆทาน โดยถวายของเป็นคู่ ช่วงเข้าพรรษา ก็ไปถวายหลอดไฟคู่ เทียนพรรษาคู่ ไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปไถ่ชีวิตสัตว์ แบบเป็นคู่ ปลาคู่นกคู่ วัวคู่ ควายคู่ เป็นต้น สำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพ ให้ไปบริจาคเงิน ให้กับเด็กพิการ ผู้พิการ ผู้พิการซ้ำซ้อน ไปบริจาคเลือด ไปบริจาคร่างกาย บริจาคอวัยวะ เมื่อเสียชีวิต บริจาคเงิน บริจาคเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ ไปร่วมบริจาค ไปไถ่ชีวิตสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา เป็นต้น สุดท้ายนะครับ ขอให้เราทำดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้สงบ ให้บริสุทธิ์ เชื่อได้เลยว่าหากทำได้ ชีวิตของเรานั้นจะได้รับได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอน